เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เอ็มนิรันดร์ จันทจรครับ พร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ในรายการปันรัก Sharing Love ครับ มาพร้อมกับเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นกำลังใจนะครับ พร้อมด้วยเสียงเพลงเพราะๆ และก็เรื่องราวแห่งสาระรอบด้าน ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา ด้วยความหวังและกำลังใจที่เต็มล้นครับ เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ฟังว่าเนื้อหาของเราเนี่ยในรายการปันรัก Sharing Love นะครับก็ยังคงมีความหลากหลาย และก็มุ่งเน้นในการส่งเสริมให้เกิดความรัก ความอบอุ่นภายในครอบครัวทำให้เรามีพัฒนาการรอบด้านครับ รวมถึงเป็นรายการที่ส่งเสริมเนื้อหาดีๆสำหรับผู้ด้อยโอกาส คนพิการรวมถึงผู้สูงอายุด้วยครับ หากคุณผู้ฟังติดตามเนื้อหาของรายการมาโดยตลอดจะทราบกันดีนะครับว่าประเด็นหลักเรายังคงเป็นการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นประโยชน์สำหรับคนพิการกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความพิการในอีกรูปแบบหนึ่งครับ นั่นก็คือพิการทางจิตหรือว่าพฤติกรรมครับ เราอาจจะมาทำความรู้จักกับความพิการชนิดนี้นะครับ รวมถึงการให้การดูแลด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งการเป็นผู้ดูแลและก็อยู่เคียงข้างกับผู้ป่วยจิตเวชหรือว่าคนพิการทางจิตหรือพฤติกรรมนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นศิลปะในการดำเนินชีวิตที่ต้องประกอบไปด้วยความรู้ และก็ความเข้าใจในการปรับตัวเข้าหากันเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ นี่คือที่มาของหัวข้อที่เราร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้ครับ ช่วยเหลือเข้าใจให้โอกาสคนพิการทางจิตหรือพฤติกรรมครับ เราไปฟังบทเพลงแรกจากทางรายการกันก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเนื้อหากันครับ
ในเวลาที่ใจแพ้พ่ายไม่ต้องการอะไร แค่สักคนที่พอเข้าใจ กอดในวันที่เราร้องไห้ มันช่างมีความหมาย ให้ความรักเยียวยาจิตใจ ถ้าไม่มีความรักก็คงไม่มีค่า อะไร จะเก่งสักแค่ไหนไม่มีรักคอยประคองคงไม่ไหว พลังแห่งความรักช่วยทำให้ใจมีแรงจะก้าวไป ความรักคือแสงที่คอยนำทาง ต่อให้มีอะไรมากมายแต่ไม่มีความรัก มันก็คงไม่มีประโยชน์ ต่อให้ทำความดีเท่าไรแต่ไม่มาจากใจ สิ่งเหล่านั้นก็หมดความหมายถ้าไม่มีความรักก็คงไม่มีค่าอะไร จะเก่งสักแค่ไหนไม่มีรักคอยประคองคงไม่ไหว พลังแห่งความรักช่วยทำให้ใจมีแรงจะก้าวไป ความรักคือแสงที่คอยนำทาง ความรักอดทนไม่คิดอิจฉามีเมตตาไม่คิดหยาบคายยอมอดทนไม่ว่าสิ่งใดไม่จำความผิดของใคร ไม่พยองอวดเอาแต่ใจ ไม่ชื่นชมในความเลวร้ายมีความหวังได้เชื่ออดทนเสมอ ถ้าไม่มีความรักก็คงไม่มีค่าอะไร จะเก่งสักแค่ไหนไม่มีรักคอยประคองคงไม่ไหว พลังแห่งความรักช่วยทำให้ใจมีแรงจะก้าวไป ความรักคือแสงที่คอยนำทาง ถ้าไม่มีความรักก็ คงไม่มีค่าอะไร จะเก่งสักแค่ไหน ไม่มีรักคอยประคองคงไม่ไหว พลังแห่งความรักช่วยทำให้ใจมีแรงจะก้าวไป ความรักคือแสงที่คอยนำท
คุณผู้ฟังครับ คนพิการทางจิตหรือพฤติกรรมนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนพิการที่มีความบกพร่องหรือว่าผิดปกติของความคิดอารมณ์พฤติกรรมนะครับ เป็นการเจ็บป่วยเรื้อรัง ซึ่งมีโอกาสป่วยซ้ำได้ง่ายนะครับ จึงทำให้มีข้อจำกัดในการดูแลตัวเองมากมายเลยครับ ต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น ถูกสังคมตีตรา และก็มีทัศนคติที่ไม่ดีนะครับ ทำให้คนพิการทางจิตใจเนี่ยรู้สึกด้อยค่า ขาดความมั่นใจนะครับ และก็รู้สึกว่าสังคมรอบตัวไม่ยอมรับนะครับ เกิดการแยกตัวจากสังคม ในฐานะที่หรือถ้าเรานะครับต้องอยู่ใกล้ชิดคนพิการทางจิตหรือว่าพฤติกรรมนะครับ เราจะต้องมีวิธีการใดหรือต้องวางตัวเองแบบไหน ทำอย่างไรเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อพวกเขา และให้การดูแลใส่ใจคนพิการนั้น ให้เขาได้สัมผัสถึงความห่วงใยจากเราละครับ ส่วนที่สำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับคุณผู้ฟังนั่นคือครอบครัว ซึ่งอาจจะเป็นครอบครัวญาตินะครับหรือว่าผู้ดูแล ซึ่งสามารถที่จะดูแลคนพิการทางจิตใจหรือว่าพฤติกรรมได้อย่างต่อเนื่องดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือช่วยให้คนพิการดูแลตัวเองครับโดยมอบหมายให้ทำกิจกรรมต่างๆเช่นกำหนดเวลาในการตื่นและเข้านอนนะครับอย่าปล่อยให้คนพิการละเลยเรื่องการพักผ่อนครับตามที่คุณผู้ฟังทราบกันดีนะครับว่าการนอนหลับพักผ่อนนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยได้มีการรีเซ็ตระบบนะครับหากมีการพักผ่อนที่เพียงพอก็จะส่งผลที่ดีต่อร่างกายใบหน้าสดชื่นแจ่มใสอารมณ์ดีนะครับทำให้มีพลังที่จะทำสิ่งใหม่ๆในทุกๆวันครับและถือเป็นการฝึกการจัดระบบระเบียบเรื่องเวลาไปในตัวด้วยครับ สอง ให้ทำงานที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองครับไม่ซับซ้อนเช่นซักผ้ารดน้ำต้นไม้ล้างรถนะครับหรือว่าอื่นๆและก็คุณผู้ฟังครับการหากิจกรรมดีๆทำร่วมกันเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายและก็ผู้ที่ทำกิจกรรมก็รู้สึกเพลิดเพลินไปในตัวนะครับผมว่ามันจะเป็นการสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราสามารถทำกันได้ทุกคนครับบางครั้งแล้วนะครับผู้พิการทางจิตหรือว่าพฤติกรรมเนี่ยอาจจะอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปหรือว่าคุ้นคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งวนไปวนมาครับการที่เราฝึกและก็ให้เขาได้ทำกิจกรรมต่างๆอาจจะนอกเวลานะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าก็ได้นะครับรดน้ำต้นไม้หรือว่าล้างรถตามที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับเราสามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้ด้วยเช่นการทำความสะอาดบ้านทำสวนและก็อื่นๆอีกมากมายครับเน้นย้ำนะครับเพียงแค่เป็นกิจกรรมที่เขาสามารถทำได้ด้วยตัวเองและก็ไม่ซับซ้อนครับหลังจากที่เขาทำกิจกรรมนั้นสำเร็จแล้วก็ควรที่จะ ชื่นชมหรือว่าให้กำลังใจครับจะได้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยภาคภูมิใจนะอะไรอย่างนี้นะครับหลังจากที่เขาทำกิจกรรมนั้นสำเร็จ คุณผู้ฟังครับควรชื่นชมหรือให้กำลังใจครับแต่ถ้าเขาทำไม่สำเร็จนะครับแทนที่เราจะดุด่าหรือว่าข่มขู่เขาก็เปลี่ยนมาเป็นการกระตุ้นด้วยคำพูดที่อ่อนโยนแทนครับ สาม เปิดโอกาสให้ไปร่วมงานกับญาติหรือว่าเพื่อนบ้านเพื่อเป็นการฝึกทักษะทางสังคมครับ สี่ หลีกเลี่ยงงานที่แข่งขันเพราะว่าจะทำให้เขารู้สึกคับข้องใจมากขึ้นเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าหากมีการแข่งขันเนี่ยอาจจะมีบางกิจกรรมจะต้องใช้ความคิดที่ซับซ้อนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นทีมที่ชนะนั่นก็จะทำให้คนพิการทางจิตหรือว่าพฤติกรรมเนี่ยมีอาการเครียดขึ้นมาได้ ห้า ครับ เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นเรื่องงานบ้านหรือว่าเรื่องทั่วไปด้วยนะครับ เราไม่ควรตีกรอบความคิดว่าทุกอย่างที่คนทั่วไปคิดหรือว่าตัดสินใจจะถูกต้องเสมอไปครับโดยไม่สนใจว่าคนพิการเหล่านี้จะรู้สึกอย่างไรให้เขานะครับได้มีเวทีเพื่อแสดงไอเดียหรือว่าร่วมถ่ายทอดความคิดที่เขาคิดอยู่บ้างนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหวังว่าคุณผู้ฟังคงจะมีไอเดียหรือว่าพอมองเห็นภาพบ้างครับว่าเราจะสามารถเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญและก็ช่วยเหลือเข้าใจให้โอกาสคนพิการทางจิตหรือพฤติกรรมได้อย่างไร แล้วโดยช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาฟังกันนะครับว่าเราควรสังเกตอาการหรือว่าหากมีอาการทางจิตกำเริบจะเป็นแบบไหนและเราสามารถมีวิธีการรับมือได้อย่างไรบ้างกับรายการปันรัก Sharing Love ครับ
ทุกอย่างคงดูยากเย็นถ้ามองด้วยตา ในช่วงเวลาที่เราต้องเจอวันเลวร้าย แต่ใจไม่ลืม เรื่องราวมากมาย จะเจอสิ่งใดพระองค์อยู่ตรงนี้ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่ง ร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์ทรงมีแผนการเกินเราเข้าใจ และมีพระพรมากมายที่เราจะได้เห็น เชื่อพระสัญญา แม้ดูยากเย็น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าไม่เปลี่ยนไป ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่ง ร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา ถึงแม้โลกนี้จะคอยกดดันให้ท้อใจ แต่ความหวังของเรานั้นอยู่ในพระองค์ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์มีสิ่งดีที่สุด ให้เรา
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับ ยังคงอยู่กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรผู้ดำเนินรายการครับ ผมมาพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ในประเด็นและก็เนื้อหาที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ในหัวข้อช่วยเหลือเข้าใจให้โอกาสคนพิการทางจิตหรือพฤติกรรมครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับคนพิการทางจิตหรือว่าพฤติกรรมนั้นนะครับก็จะมีอาการที่เราพอจะสังเกตได้นะครับ เช่น รู้สึกตึงเครียด ไม่ยอมกินยา สับสน หวาดระแวงนะครับ เบื่ออาหารไม่ยอมนอน ประสาทหลอนหูแว่ว แยกตัวหรือว่าเก็บตัวเงียบครับ ซึ่งอาการกำเริบก็จะเกิดขึ้นจากการกินยาไม่ครบบ้างนะครับ หรือว่าขาดยา พักผ่อนไม่เพียงพอ เครียดและก็ใช้สารเสพติดบางชนิดครับ แล้วถ้าเราพบเห็นว่าคนพิการมีอาการกำเริบนะครับ เราควรจะทำอย่างไรบ้างล่ะครับ หนึ่ง หาสาเหตุที่กระตุ้นให้อาการกำเริบ และก็รีบหาทางแก้ไขครับ ซึ่งการแก้ไขปัญหาแต่ละเรื่องนั้นนะครับ เราก็จะต้องรู้ก่อนเลยนะครับ ว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องเรื่องนั้นมาจากที่ใด เช่น ถ้าเขารู้สึกเครียดนะครับ หรือว่ากดดันจากพฤติกรรมการทำกิจกรรมภายในบ้านบางอย่าง ก็ให้ดูนะครับว่ากิจกรรมที่เขาทำนั้นคืออะไร และเราก็เปลี่ยนให้เขานะครับไปทำเรื่องที่ง่ายขึ้น หรือว่าเข้าไปพูดคุยให้กำลังใจเขาครับ สอง ดูว่ากินยาตามที่หมอสั่งหรือเปล่า อาจจะมีคนไข้หรือว่าผู้พิการบางคนนะครับที่ดื้อไม่ยอมกินยานะครับคุณผู้ฟัง แต่อาจจะละเลยและก็ไม่ใส่ใจกินยาตามที่หมอสั่งด้วย แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับ หากเรามีความผิดปกติด้านความคิดหรือว่าจิตนะครับ อาจจะทำให้เขาหลงๆลืมๆได้บ้าง ในเรื่องการกินยาเนี่ยคนที่ดูแลก็ควรให้ความสำคัญบ้างนะครับ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการปรึกษาจิตแพทย์ด้วยครับ เพื่อพิจารณาปรับยาเป็นลำดับขั้นตอนต่อไป ซึ่งแพทย์ที่ดูแลก็จะมีขั้นตอนการรักษาเป็นลำดับลำดับไปนะครับ และ สาม ไม่ว่าอาการจะกำเริบด้วยวิธีการสาเหตุใดนะครับ หากมีอาการรุนแรงก็ให้รีบนำคนพิการเนี่ยไปพบจิตแพทย์นะครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังหากพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมีต้นเหตุมาจากความเครียดหรือว่าสาเหตุอื่นๆ เราก็สามารถสร้างบรรยากาศหรือว่าลดความเครียดเพื่อไม่ให้ผู้พิการนั้นนะครับมีอาการกำเริบได้ ซึ่งเราก็ไม่ควรคาดหวัง เกินความสามารถที่คนพิการจะสามารถทำได้ครับ และก็ช่วยคนพิการนั้นนะครับค่อยๆปรับตัวเท่าที่เขาทำได้ ถ้าคนพิการอารมณ์ไม่ดีหรือว่าหงุดหงิดนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดอาการทางจิตหรือว่าความคิดไม่ตรงกันได้นะครับ ไม่ควรโต้แย้งหรือว่าต่อว่าเขาให้เราหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ รอให้อารมณ์สงบและก็ค่อยพูดคุยกันต่อครับ คุณผู้ฟังครับ รายการปันรัก Sharing Love ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมสุขภาพจิต และก็สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติด้วยนะครับ
ถึงแม้ยิ้มแย้มและดูแข็งแรงเท่าไร ในใจยังมีบาดแผลและรอยน้ำตา ไม่มี สักคนรับฟังและมองเห็นค่า ใจ แตกสลายไปเดียวดาย ทุกเรื่องพลาดพลั้งที่ยังสู้ใน จิตใจ จะมีคนใดที่พร้อมอภัย ให้กัน แต่มี พระองค์รักเราอย่างเดิมทุกวัน ยัง คงห่วงใยอยู่เสมอ พระ ทุกทุกอย่างพระองค์รับรู้และเข้าใจในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใครมาหาอ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวังเพราะยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ ถึงแม้ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร แต่ทรงเข้าใจบาดแผลข้างใน ที่มี อย่าลืมว่ามีพระองค์เฝ้าดู ตรงนี้ยัง มีความรักให้เสมอ เพราะทุกทุกอย่างพระองค์รับรู้และเข้าใจในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใครมาหา อ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวังเพราะยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ ให้พระองค์เช็ดทุกๆหยดน้ำตาและจะเยียวยาใจให้หาย เพราะทุกทุกอย่างพระองค์รับรู้และเข้าใจ ในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใครมาหา อ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง จะทรงนำให้ผ่านพ้นไปเพราะทุกทุกอย่างพระองค์รับรู้และเข้าใจในทุกทุกสิ่งที่อาจไม่เคยได้บอกใครมาหา อ้อมกอดของคนที่รักเรามากมายอย่าเพิ่งท้อ อย่าหมดหวังเพราะยังมีองค์พระเยซูที่เข้าใจ อย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวังเพราะยังมีองค์พระเยซู ที่เข้าใจ
ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้า ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม คุณผู้ฟังครับ ถึงแม้ข้อความที่คุณผู้ฟังได้รับฟังไปนั้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ บางท่อนอาจจะคุ้นเคย บางท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ยินนะครับ นั่นคือหลักคำสอนที่ปรากฏอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับ เป็นการบอกถึงลักษณะหรือว่าภาพที่จะสะท้อนออกมาจากบุคคลที่เป็นผู้เชื่อนะครับ และก็ยำเกรงพระเจ้า ซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะแสดงออกถึงความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อมนะครับ การรู้จักบังคับตน ทำไมวันนี้ผมจึงหยิบเอาข้อความนี้มาประกอบในรายการเลยครับ เพราะว่าผมเองอยากจะท้าทายและก็เชิญชวนให้คุณผู้ฟังครับ ร่วมแสดงออกถึงเรื่องต่างๆนะครับ ที่เราจะสามารถมีหัวใจเพื่อคนพิการทางจิตหรือพฤติกรรมครับ หากเราไม่มีใจที่ถ่อมลงด้วยความรักนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องยาก หากเราจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือบุคคลอื่นๆครับ รายการปันรัก Sharing Love นะครับ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบเนื้อหาดีๆที่เป็นประโยชน์ครับ อีกทั้งยังส่งมอบความรักจากองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ เพื่อเป็นความหวังในการเริ่มต้นที่ดีให้กับทุกๆท่าน หากคุณผู้ฟังเห็นว่าเนื้อหาในรายการวันนี้นะครับ มีประโยชน์และก็ได้รับกำลังใจ หรือต้องการศึกษาเรื่องราวแห่งความรักขององค์พระเยซูคริสต์เพิ่มเติมครับ คุณผู้ฟังสามารถส่งข้อความกันเข้ามาในรายการได้ครับขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับฟังรายการมาจนถึงในช่วงสุดท้ายนี้ หากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิด หรือว่ามีคำหนุนใจดีๆ มีข้อเสนอแนะใดๆนะครับ เขียนมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติครับ ทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่ และนอกจากนี้เราก็มีหนังสือหรือว่าบทเรียนทางไปรษณีย์นะครับ ที่จะมอบให้ ซึ่งเป็นบทเรียนและก็หนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับ ถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วผมรับรองว่าจะรู้สึกอัศจรรย์ใจจริงๆครับ เรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้ หลังจากที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับ เราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เขียนและก็ส่งมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห ห้าศูนย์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  ครับ หรือที่อีเมล วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ครับ คุณผู้ฟังครับ ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ เรามีของที่ระลึกที่น่ารักน่ารักนะครับ ส่งให้สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดต่อเข้ามา และสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love แล้ว ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
คุณอาจจะคิด ว่าคุณเป็นคนไม่สำคัญ ไม่มีความหมาย ไม่มีใครเลยจะสนใจ ต้องการความรัก ต้องการคนห่วงใย มีใครสักคนที่เข้าใจ แต่อยากให้รู้ พระเยซูเข้าใจ พร้อมมอบความรัก และความห่วงใย ห่วงอยู่เสมอไม่ว่าคุณเป็นใคร พระองค์เข้าใจและยังรัก เสมอ คุณอาจจะคิด ว่าคุณเป็นคนไม่สำคัญ ไม่มีความหมาย ไม่มีใครเลยจะสนใจ ต้องการความรัก ต้องการคนห่วงใย มีใครสักคนที่เข้าใจ แต่อยากให้รู้ พระเยซูเข้าใจ พร้อมมอบความรัก และความห่วงใย ห่วงอยู่เสมอไม่ว่าคุณเป็นใคร พระองค์เข้าใจและยังรัก เสมอ แต่อยากให้รู้ พระเยซู เข้าใจ พร้อมมอบความรัก และความห่วงใย ห่วงอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณเป็นใคร พระองค์เข้าใจและยังรัก โอ้ แต่อยากให้รู้ พระเยซู เข้าใจ พร้อมมอบความรัก และความห่วงใย ห่วงอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณเป็นใคร พระองค์เข้าใจและยังรัก เสมอ